เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลายคนน่าจะเห็นข่าวลัทธิพระบิดา ที่มีการเก็บศพ แล้วก็มีวิธีการรักษาแปลกๆ
เป็นลัทธิที่แบบประหลาดมากๆ เพราะว่าอะไร เขาผสมความเชื่อหลายอย่างปนกันไปหมด คือตอนที่เข้าไปจับเนี่ย มันก็โป๊ะออกมาหลายอย่างในเกี่ยวกับความเชื่อเขาอะ เพราะบอกว่าอย่าจับท่าน ท่านเป็นพระบิดาผู้สร้างโลก คริสต์แล้วหนึ่ง สักพักหนึ่งพระบิดารักษาโลกโดยวิธีต่างๆได้ เอาศาสนาผีก็มา สักพักเจอศพ เก็บศพไว้รอผู้ตายจะกลับคืนชีพ
อันนั้นช็อกมากเลยนะที่รู้ว่ามีการเก็บศพไว้ คือแบบได้ยินข่าวแล้วรู้สึกแบบนี่มันอะไรวะเนี่ย
เพราะรู้สึกว่าที่เขาเก็บศพไว้เนี่ย เหมือนใครที่เข้าไปอยู่กับพระบิดาเนี่ย เขาตัดขาดกับโลกภายนอกกันไปเลย เหมือนใช้ชีวิตอยู่ใต้การปกครองของพระบิดาเท่านั้น ทีนี้เราก็เลยเห็นว่าความน่ากลัวของลัทธิพระบิดาเนี่ย มันเป็นแค่ community เล็กๆ แต่ชายชราคนหนึ่งสามารถล้างสมองคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นด้วยเรื่องของคำว่าความเชื่อ ซึ่ง อี พี เนี้ยเราจะมาพูดกันถึงลัทธิต่างๆที่เกิดตั้งแต่ในอดีต แต่ก็ยังมีการพูดถึงอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งบางลัทธิเนี่ยก็สร้างเรื่องช็อกให้กับคนที่ได้รู้ข่าว
เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละลัทธิเลยละกัน ลัทธิที่เป็นลัทธิประหลาด แล้วเคยดังชนิดว่าบรรลือโลกเลย ชื่อว่าลัทธิโอมชินรินเกียว เคยได้ยินชื่อนี้
เคยได้ยิน
ลัทธิเนี้ยก่อตั้งโดยชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อชิซึโอะมัตสึโมโตะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะเป็นคนเจ้าลัทธิได้ คือเขาเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่ได้ดีมาก แล้วก็ตาเกือบจะพิการทั้งหมดก็คือว่าเห็นได้นิดเดียวลางๆแล้วอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขาว่าคนที่เกือบตาพิการ เขาก็ไปเรียนทางด้านการฝังเข็มการเป็นหมอแผนโบราณนี่แหละ แล้วเขาก็ได้เจอผู้คนต่างๆ เขาก็เริ่มมีความคิดประหลาดขึ้นมาว่าเขาอยากเป็นเจ้าลัทธิ อาศัยการที่เขาฝังเข็มแล้วรักษาคนได้พวกเนี้ย เขาก็เริ่มหว่านล้อมผู้คนว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา มีอำนาจ มีพลังวิเศษ แล้วก็เริ่มหยิบคำสอนของแต่ละศาสนา พุทธมั่ง เต๋ามั่ง ฮินดู เชน อะไรพวกเนี้ย ผสมยำรวมกัน แล้วก็ค่อยๆสอนผู้คนที่มาเชื่อเขาเนี่ย ทีละนิด ทีละนิด จน community เนี่ยเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
คือเหมือนกับว่าเขากลุ่มคนที่มารับการรักษากับเขา คือเราเก็ตว่าณตอนนั้นน่ะ คนที่รักษาเราหายก็เป็นธรรมดาที่เราจะมีความศรัทธาเขา และพอเราศรัทธาแล้วเขาพูดอะไรมา โน้มน้าวหรือชักจูงอะไรเรา เราก็จะมีความคล้อยตามแล้วก็เชื่อเขาไปในที่สุด
ก็เป็นส่วนที่ทำให้เขาเนี่ยทำแล้วก็สอนพวกนี้ออกมาได้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความที่เขาเกือบจะพิการตาเขาเห็นลางๆเนี่ยเขาเลยเสริม option หนึ่งเข้าไปคือการพยากรณ์ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่ตามองไม่เห็นน่ะมันจะเห็นสิ่งที่เหนือกว่าคนที่ใช้ตาเนื้อมอง แต่คือมีญาณวิเศษ
ใช่ เพราะว่าหนังหรือละครอะไรจะชอบทำแบบหมอดูตาบอด
อ่าคนซื้อหวยก็ซื้อกับคนที่ตาพิการเพื่ออะไร เขาจะหยิบถูก เขาจะมองเห็นอะไรอย่างนี้ ตัวเจ้าลัทธิเนี้ยก็เลยใช้คุณสมบัติเนี้ยในการพยากรณ์ต่างๆด้วย แล้วก็เริ่มสร้าง community บริเวณภูเขาแห่งหนึ่ง เอาผู้คนเนี่ยมาอยู่รวมๆกันเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพวกเขา โดยคนที่มาเนี่ยตัดขาดกับบ้านไปเลย จะไม่ติดต่อกับครอบครัวแล้ว เราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันภายใต้ลัทธิโอมชินรินเกียวตรงนี้
อ่ะ ทีเนี้ยที่บอกว่าเขาพยากรณ์ได้แสดงว่ามันต้องมีสิ่งที่เขาพยากรณ์ถูกสิคนถึงได้เชื่อ
พยากรณ์ถูกอ่ะมันเป็นเรื่องปกติเขาอาจจะใช้ความน่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆก่อน แต่การจะเป็นเจ้าลัทธิได้สมบูรณ์แบบ ต้องพยากรณ์อะไรก็ได้ให้มันใหญ่ๆเบิ่มๆแล้วถูก เขาเลยพยากรณ์วันสิ้นโลก เมื่อถึงวันหนึ่ง คนจะเริ่มตายลงทีละเล็กละน้อย และจะเกิดการกวาดล้างโลกครั้งใหญ่ที่สุด ทีนี้ทำนายไปแล้วถ้าคนไม่ตายขึ้นมาทำไงอะ
ก็ต้องทำให้คนตายถูกไหม
ทำให้คนตายสิ เขาเลยใช้สารพิษที่ชื่อว่าซาริน เขาจะเอามาโปรยให้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยให้คนล้มตายพร้อมกันให้หมด ซึ่งเขาก็ลงมือถึงขนาดที่ว่าส่งลูกศิษย์ของตัวเองที่อยู่ในลัทธิเนี่ยไปเรียนบินเฮลิคอปเตอร์ที่สหรัฐอเมริกา
เล่นใหญ่มาก
เล่นใหญ่เบอร์นั้นเลยแล้วก็สั่งเฮลิคอปเตอร์จากรัสเซียเตรียมเอามาทำการนี้แล้วด้วย แต่ว่ามันเกิดเหตุให้โดนจับซะก่อน เกิดจากแผนขั้นแรกของเขา เขาเอาสารพิษซารินไปปล่อยที่สถานีรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินมันเป็นพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างอยู่ในวงจำกัด ทำให้คนจำนวนมากเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แล้วก็บางคนก็ได้รับสารพิษเป็นอันตรายกับร่างกายเยอะแยะมากมายไปหมด ด้วยความที่ว่าแผนใหญ่แต่ไม่รอบคอบ ได้ไม่นานโดนรวบทั้งคณะ ตำรวจตามจับได้ว่าไอสารพิษซารินตรงเนี้ยมาจากลัทธิโอมชินรินเกียว แล้วก็ตามสืบสาวจับจนได้ทั้งหมด
นี่ขนาดเขาทำไม่สำเร็จนะ แต่ก็มีคนจำนวนมากนะ ในครั้งแรกที่เขาทำสำเร็จในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
เกิดเหตุที่เรียกว่าสะเทือนขวัญคนทั้งญี่ปุ่นได้ขนาดนั้น แล้วจากการจับตัวเจ้าลัทธิได้เพราะเรื่องของรถไฟฟ้าใต้ดินที่เดียวเนี่ย มันสืบสาวไปได้ว่ามันมีคนอีกจำนวนมากที่สังเวยชีวิตไปเพราะลัทธินี้ หรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ที่พยายามแยกตัวออกจากลัทธิอ่ะก็โดนเก็บไปแบบเงียบๆ สุดท้ายทั้งตัวเจ้าลัทธิแล้วก็ ตัวหัวหน้าคนสำคัญสำคัญเนี่ยก็ขึ้นศาลญี่ปุ่นแล้วก็ถูกศาลสั่งพิพากษาประหารชีวิตไปเมื่อสักประมาณหกปีที่แล้วนี่เอง
แต่เป็นลัทธิที่น่ากลัวมากเลยนะกำลังคิดอยู่ว่าถ้าครั้งนั้นน่ะมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะทำสำเร็จและจะมีคนเสียชีวิตมากกว่าเนี้ย
เราประมาณไม่ได้เลยว่าจะต้องมีคนเท่าไหร่ที่ต้องเสียชีวิตเพราะสารพิษนรกตัวนั้น
อันเนี้ยก็เป็นลัทธิประหลาดเนาะของประเทศใกล้เคียงประเทศเราทีเนี้ยเรามาพูดถึงลัทธิประหลาดในไทยกันบ้างดีกว่าที่เจ๊สนใจเรื่องนี้มากและเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กคือเรื่องลัทธิบูชาพระอินทร์
ลัทธิบูชาพระอินทร์เป็นข่าวดังหน้าหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยคือตำรวจ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กถูกฆาตกรรม ก็บุกไปที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งตอนที่บุกเข้าไปเนี่ยไปเจอศพเด็กนอนอยู่โดนคอ ซึ่งคนที่เชือดเนี่ยคือใคร เป็นแม่แท้ๆที่ทำกับลูกของตัวเอง แล้วตำรวจรู้และพยายามจะค้นหาตัวแม่ให้เจอว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่า แต่ในบ้านไม่เจอใครเลยนอกจากศพเด็ก แต่มันมีซีนที่สยองมากๆอยู่ซีนหนึ่งคือ ตำรวจได้ยินเสียงสวดภาษาประหลาด ตอนที่บุกเข้าไปในบ้าน ก็เลยตามหาต้นตอไปจนเจอห้องห้องหนึ่งที่มีเสียงคนแบบประสานเสียงสวดภาษาประหลาดกันอยู่อะ แล้วพอได้ยินเสียงฝีเท้าตำรวจเสียงสวดก็ดังขึ้นเรื่อยๆๆตำรวจก็พยายามงัดประตูเข้าไป เขาก็ยิ่งสวดดังแล้วก็อ้อนวอนพระอินทร์บอกว่าอย่าให้ตำรวจเข้ามาอย่าให้ตำรวจเข้ามา ตำรวจงัดปึ้งเข้าไป เจอแม่ของเด็กที่เป็นคนลงมือก่อเหตุกับญาติอีกสามคน กำลังอ้อนวอนสวดขอพระอินทร์บอกว่าช่วยให้ตำรวจไม่จับหน่อย ก็ตำรวจก็ต้องรวบสิตามกฎหมายอ่ะ แล้วก็ทำการสอบสวน แม่ ฆ่าลูกโดยการคอ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงกระซิบที่ได้ยินจากพระอินทร์
พระอินทร์กระซิบบอกว่าให้ฆ่าลูก
บอกว่าฆ่าลูก มีสิ่งชั่วร้ายติดตัวลูกมา ฆ่าเด็กคนนี้ซะ แล้วมันเป็นซีนที่โหดร้ายมากที่แม่บอกว่าขอชีวิตให้แม่เถอะลูก แล้วก็ใช้ คอลูกตัวเองซึ่งอายุสิบสองขวบเท่านั้นเอง เด็กไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ได้ยังเด็กอยู่มาก ประเด็นคือญาติๆอีกหลายคนในบ้านสนับสนุน
ไม่มีใครห้ามเพราะว่าทั้งบ้านก็น่าจะนับถือลัทธิบูชาพระอินทร์ถูกไหม
นับถือกันทุกคน
ทีเนี้ยสิ่งที่สงสัยคือ พระอินทร์ไม่น่าจะใช่เทพที่ต้องการชีวิตใครปะ
พระอินทร์ไม่น่าใช่เทพที่จะทำร้ายใครได้เลย เพราะว่าท่านเป็นเทพที่พิทักษ์ดูแลพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นให้คนทำดีมากกว่า อันนี้อาจจะเป็น ความบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนของการสืบทอดการรับต่อกันมามากกว่า แล้วถ้าเราไปดูประวัติของคุณแม่ คุณแม่เจอเรื่องเลวร้ายมาก่อนในอดีต ซึ่งมันอาจจะเป็นปมฝังใจเรื่อยๆ มาจนถึง จุดที่ระเบิดตูมแล้วก็ทำสิ่งที่เลวร้ายออกมาแบบนั้นด้วย อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่ที่สุด เป็นคดีที่สะเทือนขวัญมากที่สุดครั้งหนึ่งเลย
กำลังนึกภาพตามอยู่มันเป็นอะไรที่แบบ หดหู่ใจนะแล้วซีนที่บอกว่าห้องข้างๆอ่ะห้องแบบตัวเองฆ่าลูกเสร็จแล้วก็ไปสวดมนต์เพื่อแบบขอให้ตำรวจไม่จับนี่มันแบบมันมีแต่คำว่าอะไรวะเต็มหัวหมดเลยนะ
เคยมีการเอาไปทำเป็นละครเวทีดัดแปลง จำได้เลยตอนนั้นผมอยู่ประมาณปีสอง ดูเรื่องนี้แหละนอนไม่หลับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ลัทธิบูชาพระอินทร์ยังมีอยู่ไหม
คิดว่าไม่มีแล้ว อาจจะมีคนที่เชื่อเคารพในความเป็นเทพผู้ รักษาพระธรรมของพระอินทร์ไว้ แต่ ก็อาจจะไม่มีใครถึงขั้นที่จะเอาชีวิตคนไปสังเวยอีกแล้ว
ส่วนอีกลัทธิหนึ่งคือลัทธิโยเร คืออย่างนี้ ตอนเด็กอ่ะเราจะสับสนมาก คือเราได้ยินชื่อลัทธินี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ลัทธิโยเร และตอนนั้นอ่ะมันมี เราไม่แน่ใจว่าหนังหรือซีรีส์มันชื่อโปเยโปโลเย เราก็จะสับสนสองชื่ออย่างเงี้ยว่าคืออะไร
อ่ะจริงๆก็เคยเอาชื่อสองชื่อไปผสมกันเหมือนกัน ลัทธิโยเรเนี่ยมีต้นกำเนิดในญี่ปุ่น เป็นการผสมถามจากคนที่เคยไปมาเลยนะ ผสมเกือบทุกศาสนาเข้าด้วยกันจะพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกอะไรเนี่ย เหมือนกับเป็นการที่ว่าเลือกข้อดีแต่ละศาสนาเนี่ยมารวมกัน แล้วก็เน้น ให้คนที่ไปที่นั่นเนี่ยได้รับการรักษาโรคโดยการส่งพลัง แล้วก็จะมีเหรียญที่เรียกว่าเหรียญโยเร เราสามารถอธิษฐานต่อเหรียญนี้ได้ส่งพลังกัน แล้ว คนที่บอกเล่าให้ผมฟังเขาก็สาธิตการอธิษฐานแบบโยเรให้ผมดูด้วย
แล้วเขาก็ปล่อยพลังใส่เราด้วย
ปล่อยพลังใส่ตุ้ม
แล้ววันนั้นเราสัมผัสได้ไหมว่ามันมีพลังมาถึงเราจริง
ผมล้มตึงอะ
ๆ ล้มเพราะว่าพลังที่เขาปล่อยมา
ลืมกินข้าวหน้ามืด
โอเค แล้วยังไงต่อ
อันนี้อันนี้ตลกปะ <laughs> เราเลยรู้สึกว่าโยเรที่จริงเนี่ยจากความรับรู้ของเราจากการที่เราทั้งอ่านเราทั้งสัมผัสจากคนที่เคยไปเนี่ยเขาสอนให้คนรู้จักช่วยเหลือกันแล้วก็รู้จักพึ่งพากันรู้จักส่งพลังให้แก่กันอะไรพวกนี้โดยเฉพาะสักเมื่อประมาณตอนสักสิบกว่าปีก่อนนี่บูมมากจริงๆทีนี้กลับมาที่คดีดังเมื่อไม่นานเนี้ยที่ว่าสัตวแพทย์หญิงท่านหนึ่ง กับลูกสาวได้ดื่มสารพิษ เพื่อปิดชีวิตตัวเองนะเขาเขียนจดหมายทิ้งไว้เป็นถ้อยคำในภาษาโยเลด้วยทำให้สามีของคุณหมอเนี่ย ตีความว่า เธอ ปิดชีวิตตัวเองเพราะลัทธิโยเล แต่ที่จริงแล้วเนี่ยจากการ สืบประวัติไปเนี่ยคือคุณหมอมีปัญหาเรื่องชีวิตเยอะแยะรุมเร้ามาเรื่อยๆแล้วก็เขาไปโยเลเนี่ยเพื่อเหมือนหาที่พึ่งทางใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ถึงสุดท้ายเขา ทนรับสภาพนั้นไม่ไหวเขาก็เลยเลือกจบแบบนั้นแต่ว่าเขาเขียนข้อความโยเลไว้ก็จริงแต่มันก็อาจจะด่วนสรุปไม่ได้ว่าโยเลคือสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตอาจจะเป็นการด่วนสรุปเกินไป
เพราะว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดอะเราจะเห็นเลยว่าบางลัทธิอะบางความเชื่อก็คือจะบอกให้แบบว่ามันถึงแก่ชีวิตอะแต่เรารู้สึกว่าก็มีโยเลป่ะที่เขาจะสอนให้แบบช่วยเหลือกัน
นั่นแหละก็คือไม่ได้สอนให้ทำร้ายชีวิตทั้งตัวเองหรือใครทั้งสิ้นแต่ว่าให้รู้จักช่วยเหลือกันส่งพลังซึ่งก็คือความดีนั่นแหละให้กับกันและกัน
ส่งแบบพลังงานดีๆให้แก่กันน่ะจากที่เราเล่ามาทั้งหมดอะไม่ว่าจะลัทธิไหนก็ตามอะเรารู้สึกว่าถ้าจิตใจเรามั่นคงพอการที่จะถูกชักจูงไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะไม่เกิดขึ้น
มันจำเป็นต้องใช้เรื่องของปัญญาเข้ามาพิจารณาให้มากๆ เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ลัทธิหลายลัทธิทั้งโอมชินรินเกียว หรือลัทธิบูชาพระอินทร์เนี่ยก็โดนพิสูจน์แล้วว่าเป็นลัทธิเทียมเท็จเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ได้มีอำนาจมีพลังอะไรในการดึงดูดเราเลย นอกจากใช้วิธีการกล่อมประสาทแล้วก็ล้างสมอง ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะต้องรู้เท่าทันลัทธิพวกนี้ได้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือทุกวันนี้ คนจำนวนมากโดนหลอก โดนกล่อมเกลา โดนล้างสมอง โดยไม่ใช่สิ่งที่มาจาก ลัทธิหรือความเชื่ออย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของกลุ่มองค์กรบุคคลหรืออะไรมากมาย เพื่อหวังผลประโยชน์ไม่ทางใดจากทางหนึ่งก็เรา อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง อาจจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวในชีวิตเราเลยก็ได้ เราเลยคิดว่าการรู้ทันอะไรพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากในยุคนี้
ก็ใช้ปัญญาในการพิจารณา
เราก็ยืนยันอยู่เหมือนเดิมแหละว่าแยกศรัทธากับงมงายให้ออก
เพราะว่า
ศรัทธาเนี่ยเป็นของหินเหล็กไฟ ส่วนงมงายเป็นของบอดี้สแลม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน และช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ
แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องลึกลับต่างๆนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดแตงให้พวกเราด้วยนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน